ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองตกลงมาจากฟากฟ้า เจ้าตัวบัดซบผู้นี้หลี่ฉางโซ่ผู้ซึ่งจดจ่ออยู่กับการปรับแต่งรากฐานค่ายกลได้แบ่งสมาธิของเขาเพื่อให้ความ สนใจส่วนหนึ่งในการเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของศิษย์ลาดตระเวนภูเขา คนผู้นั้นโชคร้ายยิ่งเขาได้เห็นการแต่งหน้าที่เลวร้ายของเทพธิดาน้อยทั้งสามในสำนัก ซึ่ง มาจากสองรุ่นที่แตกต่างกันโชคดีที่ทุกคนล้วนยับยั้งตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ก่อให้เกิดการนองเลือด พวกนางเพียงแค่ข่มขู่ทำให้ศิษย์ผู้นั้นหวาดกลัวเท่านั้น จิวจิวสุดโหดผู้ดุร้ายอย่างยิ่ง นางถือคทาหนามแล้วยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นเหยียบบนเก้าอี้ไม้ และเพียงพริบตาเดียวนางก็ทำให้ศิษย์ลาดตระเวนผู้นั้นสั่นสะท้านในขณะที่โยชินเสวียนหยา ซึ่งล้างหน้าจนสะอาดหมดจดแล้วเผยท่าทางเคร่งขรึมพร้อมส่งสายตาเย็นชายิ่งทำให้ศิษย์ลาด ตระเวนรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นไปอีก โชคดีที่หลิงเอ๋อแย้มยิ้มแล้วก้าวออกมาทันเวลา นางใช้ข้ออ้างในการขอให้ศิษย์ชายผู้นั้นออกไปโดยให้เขาทำปฏิญญาต้าเต่าพันคำและสตรี ทั้งสามจึงปล่อยศิษย์ชายไป ไม่นานหลังจากนั้นศิษย์ผู้มาที่ยอดเขาหยกน้อยก็ส่งมอบยันหยกสื่อสารออกไป ทว่าก่อนจะจากไปเขาก็ได้รับบาดแผลทางจิตใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำลายจินตนาการก่อนหน้า ของเขาออกไปมากมาย เป็นสารถึงอาจารย์อีกแล้วหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วเล็กน้อย ในขณะนั้นสัญชาตญาณของเขาบอกเขาว่าทันทีที่อาจารย์ได้รับสารนั้นแล้วจะต้องเกิดเหตุ ไม่คาดคิดขึ้นอย่างแน่นอน จากนั้นโดยที่หลี่ฉางโซ่ไม่ต้องส่งตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ออกไปผู้บำเพ็ญสตรีที่โดด เด่นสามคนในห้องศาลานั้นก็ได้เริ่มดูยันหยกสื่อสารแล้วหลิงเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามว่ามีสารอีกฉบับถึงอาจารย์ใช่หรือไม่ จิวจิวถามด้วยความสงสัยว่าศิษย์พี่ชีหยวนมีสหายนอกสำนักหรือไม่เขาไม่น่าจะออกไป จากภูเขามาก่อน และเมื่อไร้คนภายนอกหวยฉินเสวียนหย่าก็หยุดทำตัวเย็นชา อาจารย์อาจิวจิวหากอาจารย์ลุงชีหยวนไม่ได้ออกจากสำนักเลยแล้วท่านจะรับศิษย์พี่ฉาง โซ่และศิษย์น้องหลิงเอ๋อมาอยู่กับท่านได้อย่างไรเจ้ากะใช่แล้วฉางโซ่และหลิงเอ๋อไม่ได้เข้า มาในสำนักในช่วงระหว่างพิธีเปิดรับศิษย์ จิวจิวลูบคางเรียบสะอาดของนางก่อนจะเผยความคิดเห็นออกมาว่าข้าอยากเปิดดู ทว่าโยชินเสวียนอย่ารีบกล่าวถามว่าเราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรเจ้ากะ แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่หลิงเอ๋อก็คว้าพู่กันและกระดาษออกมาเพื่อจดบันทึก เนื้อหาจากยันหยกสื่อสารเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อหาหายไปหลังจากเปิดสารยันหยกสื่อสารนั้น นางลงมือทำทุกอย่างจริงๆในใจของเขาหลี่ฉางซ้อยกระย่องหลิงเอ๋อและให้คะแนนเต็มสิบคะแนนสำหรับความพิถีพิถัน ในรายละเอียดเล็กน้อยของนาง หลังจากนั้นหลิงเอ๋อก็เริ่มตรวจสอบหากฎห้ามของสารยันหยกสื่อสารนั้นอย่าง ระมัดระวังเผื่อว่าจะมีเวทและคาถาชั่วร้ายหลี่ฉางโซ่จึงเพิ่มคะแนนให้นางไปอีกสิบคะแนน ทว่าหลังจากที่หลิงเอ๋อตรวจสอบอีกครั้งนางก็ถ่ายเทพลังศักดิ์สิทธิ์ของนางเข้าไปในยัน หยกโดยตรงและไม่ได้ใช้เซียนเซินที่อยู่เคียงข้างนางอย่างเต็มที่เพื่อให้ช่วยตรวจสอบและยืนยัน ความปลอดภัยของยันหยกเพิ่มเติมดังนั้นหลี่ฉางโซ่จึงหักคะแนนของนางออกหกสิบคะแนน ในขณะนั้นก็มีลำแสงปรากฏขึ้นบนยันหยกและรวมตัวกันเป็นสารแล้วทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ ว่าจึงกล่าวผ่านพลังปราณส่งเสียงเข้าไปในหูของหลิงเอ๋อ คัดลอกพระสูตรมั่นคงสี่สิบจบหลิงเอ๋อพลันเอามือก่ายหน้าผากทันทีขณะที่คร่ำครวญ อยู่ครู่หนึ่งจากนั้นนางจึงรีบหยิบพู่กันขึ้นมาและเขียนข้อความลงบนนั้นอย่างรวดเร็ว ในห้องลับใต้ดินในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่แผ่พลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาออกไปเพื่อตรวจสอบ ตัวอักษรที่สว่างขึ้นไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยและหยุดปรับแต่งหลักฐานค่ายกล ก่อนจะลุกขึ้นยืนจากด้านหลังโต๊ะของเขา แน่นอนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่แต่มันไม่น่าจะมีผลกระทบต่อเขามากนัก ขณะนี้ในศาลาข้างกรงสัตว์วิญญาณจิ๋วๆได้เริ่มอ่านสารโดยออกเสียงอย่างไร้อารมณ์ ถึงศิษย์เจียงวี่และฉีหยวน ย้อนกลับไปในยามนั้นเพื่อแสวงหาโอกาสฝ่าทะลวงสู่เซียนเทียนข้าจึงออกจากโลกบับ การและเดินทางไปยังโลกหลักในมหาตรีสหัสโลกธาตุบัดนี้ในที่สุดข้าก็ได้บรรลุสู่เซียนเทียนเมื่อ สองสามวันก่อนหลังจากที่ข้าเสถียรขอบเขตพลังของข้าให้มั่นคงแล้วข้าจะกลับสำนักไปหาพวก เจ้าทั้งสองคน เมื่อนับคำนวณปีแล้วข้าไม่ได้พบพวกเจ้าทั้งสองมาเกือบพันปีแล้วไม่รู้ว่าพวกเจ้าทั้งสอง ปลอดภัยดีหรือไม่ในตอนนั้นข้าสนใจแต่ความก้าวหน้าของตัวเองเท่านั้นมาบัดนี้จึงรู้สึกผิดกับ พวกเจ้ายิ่งนักแต่ข้าไม่มีทางเลือกข้าไม่อาจอยู่กับพวกเจ้าและสหายศิษย์ของพวกเจ้าในสำนักได้ ข้ารู้สึกอับจนหนทางจริงๆข้าจะพูดคุยกับพวกเจ้าอีกครั้งเมื่อกลับไปที่ภูเขาบัดนี้เมื่อฝ่าทะลวง ด่านแล้วข้าจึงมีความสุขมากและขอให้สหายเซียนเซินผู้หนึ่งนำสารมาส่งถึงพวกเจ้าสองคนถนอมตัวด้วยท่านอาจารย์และชั่วพริบตานั้นหลิงเอ๋อพลันเอ่ยถามว่านั่นคือท่านอาจารย์ของ อาจารย์ใช่หรือไม่ท่านเป็นปรมาจารย์ใหญ่ของศิษย์พี่และข้าหรือ ทว่าจิ๋วจิ๋วพึมพำด้วยความฉงนอาจารย์ป้าคนนี้ชื่ออะไรนะข้าจำได้ว่าเคยพบท่านสองสาม ครั้งเมื่อเข้ามาในสำนักครั้งแรก โยชินเสวียนยากล่าวเบาๆว่าน้ำเต๋าของปรมาจารย์ของอาจารย์ลุงชีหยวนคือหลิน เจียงซันเหรินนางติดอยู่ในเซียนเซินมานานกว่า สามพัน ปีและไม่อาจทะลวงผ่านได้นางตัดสินใจ ออกไปฝึกฝนเมื่อพันปีที่แล้วและหลังจากนั้นนางก็ขาดการติดต่อกับสำนัก จิวจิวกระพริบตาและแอบยิ้มอย่างลับๆเสี่ยวหยาเจ้าสืบมาได้กระจ่างชัดเจนยิ่งณนี้ไม่ใช่ โยชินเสวียนอย่าตื่นตระหนกครู่หนึ่งแต่นางก็รีบสงบสติอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วและ กล่าวอย่างสงบว่าอาจารย์อาคิดมากไปแล้วเจ้ากะข้าแค่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศิษย์พี่ฉาง โซ่จึงเป็นเหตุให้ข้าหาข้อมูลเรื่องนี้ โยชินเสวียนหยาเอ่ยเสียงพร้อมด้วยท่าทีมั่นใจแต่จิ๋วจิ๋วก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เมื่อหลิงเอ๋อคัดลอกสารเสร็จแล้วนางก็ถอนหายใจเบาๆพลางกล่าวว่าเรื่องนี้คงยุ่งยากน่าดู ยุ่งยากอะไรหรือจิ๋วจิ๋วกล่าวว่านี่ย่อมเป็นเรื่องดีเราควรช่วยกันสร้างกระท่อมมุงจาก หลังใหม่ริมทะเลสาบดีหรือไม่หลิงเอ๋อฝืนยิ้มแห้ง นางไม่อาจกล่าวได้ว่าในที่สุดศิษย์พี่ของนางก็ตัดสินใจแทนอาจารย์ของนางได้แล้ว และ สามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการบนยอดเขาหยกน้อยได้ หากปรมาจารย์ใหญ่เซียนเทียนกลับมาการจัดเตรียมและไพ่ไม่ตายของศิษย์พี่บางอย่างก็อาจถูกเปิดเผย และทันใดนั้นก็มีคนเอ่ยว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่ท่านปรมาจารย์จะได้กลับมาที่ภูเขา ศิษย์ น้องหญิงอย่ากังวลไปเลย ฉับพลันเท่านั้นผู้บำเพ็ญสตรีทั้งสามคนต่างก็หันไปมองที่ทางเดินในป่านอกประตูแต่ไม่มีผู้ ได้สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังเข้ามาหลี่ฉางโซ่เดินช้าๆเขาสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินเข้มธรรมดาและรองเท้ายาวสีเทาเส้นผมยาว ของเขาถูกมัดเป็นทรงผมทั่วไปเหมือนเหล่าศิษย์ในสำนักเขาแย้มยิ้มเผยให้เห็นถึงความสนิทสนม ธรรมดา ทันใดนั้นโหยฉินเสวียนหยาก็ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและตะโกนว่าศิษย์พี่ฉางโซ่ ใช่แล้วหลี่ฉางโซ่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มจากนั้นจึงแสดงท่าทีให้หลิงเอ๋อมองดูซึ่งดู เหมือนจะหมายถึงสบายใจไร้กังวลหลี่ฉางโซ่พลันกล่าวตรงไปที่ประเด็นทันทีว่าตามเนื้อหาในสารท่านปรมาจารย์ใหญ่ไม่รู้ ว่าอาจารย์ลุงและอาจารย์ป้าว่านเจียงเวียงมีปัญหาข้าไม่รู้ว่าท่านปรมาจารย์ใหญ่จะมีนิสัยอย่างไร ข้าต้องรายงานเรื่องนี้ต่ออาจารย์และหอไปฝาน เมื่อหลี่ฉางโซ่กล่าวเช่นนั้นจิวจิวโหยชินเสวียนหยาและหลิงเอ๋อต่างก็ปฏิกิริยาตอบ สนองทันที ในสารนั้นเซียนเทียนคนใหม่ได้ระบุว่านางรู้สึกผิดต่อศิษย์ทั้งสองคน หากหลินเจียงซานเหรินกลับมาและพบว่าหนึ่งในศิษย์ทั้งสองคนนั้นหายไป ส่วนอีกคนก็ถูก ทำลายหลักฐาน จิวจิวก็ดอกแล้วกล่าวเบาๆว่าข้าจำได้ว่าเคยได้ยินจากศิษย์พี่ห้าว่าอาจารย์ของข้าและ อาจารย์ของศิษย์พี่ชีหยวนค่อนข้างสนิทกันเจ้าอยากให้ข้าขอให้อาจารย์ช่วยเพื่อไม่ให้ทั้งสองฝ่ายมี เรื่องกันหรือไม่หลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะและกล่าวว่าหากเราไม่อาจหยุดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้การเตรียมการเช่นนี้ก็ไร้ความหมาย หือเจ้าหมายความอันใดกันจิวจิวรู้สึกสับสนหลิงเอ๋อกล่าวว่าศิษย์พี่ท่านปรมาจารย์ใหญ่เซียนเทียนไม่เป็นอะไรจริงๆใช่หรือไม่ วางใจเถิดหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าในช่วงไม่นานมานี้ท่านอาจารย์ไม่ได้รู้สึกหดหู่ใจมากนักแต่เขา ยังไม่อาจผ่านพ้นมันไปได้อย่างสมบูรณ์เมื่อท่านปรมาจารย์ใหญ่กลับมาท่านอาจารย์ก็ย่อมจะมี พลังวังชามากขึ้นอย่างแน่นอน จู่ๆจิ๋วๆที่อยู่ด้านข้างก็นึกถึงบางอย่างขึ้นมาได้แต่ยังลังเลที่เอ่ยออกมา อย่างไรก็ตามหลี่ฉางโซ่ได้เริ่มเตรียมการแล้วเมื่อเห็นเช่นนั้นจิ๋วๆจึงกลืนคำพูดที่ขึ้นมา ถึงลำคอของนางลงไป หลังจากนี้ข้าจะไปแจ้งท่านอาจารย์หากท่านไม่เข้าปิดด่านอยู่ จิ๋วจิ๋วพึมพำกับตัวเอง ในความประทับใจของนางอาจารย์ป้าคนนี้ดุร้ายยิ่งแต่นางดูเป็นคนใจดีที่ไม่พูดอะไรมาก เมื่อชีหยวนอ่านสารนั้นแล้วเขาก็ยินดีปรีดาอย่างยิ่งจากนั้นเขาก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว ถอนหายใจออกมาพร้อมด้วยน้ำตาไหลอาบแก้มของเขามือเหี่ยวย่นของเขาสั่นขณะที่อ่านซ้ำ ดีจริงๆที่ท่านอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ ทว่าในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ไม่มีความประทับใจที่ดีต่อท่านปรมาจารย์ใหญ่ที่จู่ๆก็ปรากฏตัว ขึ้นผู้นั้น เขารู้สึกว่ามันไม่มีความรับผิดชอบเลยที่ทิ้งศิษย์สองคนซึ่งยังไม่ได้กลายเป็นเซียนอยู่ใน สำนักตามลำพัง อย่างไรก็ตามหลี่ฉางโซ่ก็ไม่อาจเอ่ยอะไรในเรื่องนี้ได้เขาเป็นแค่รุ่นเยาว์ยิ่งไปกว่านั้น ความรู้สึกและความไม่พอใจของเขาเองจะไม่ส่งผลต่อการตัดสินของเขาในเรื่องนี้ ตราบใดที่อาจารย์ไม่ตำหนิท่านปรมาจารย์ใหญ่เขาก็จะเคารพเขา แม้การกลับมาของปรมาจารย์ใหญ่จะทำให้ยอดเขาหยกน้อยที่เคยเรียบง่ายกลายเป็นซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย แต่ท้ายที่สุดเขาก็ยังคงเป็นเซียนเทียนขั้นสูงคนใหม่หลี่ฉางโซ่มั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่อาจมองเห็นความผิดปกติในตัวเขาได้และเขาจะสามารถ ปกปิดความผิดปกติของยอดเขาหยกน้อยได้ดีขึ้นในอนาคต แน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ยังได้แนะนำท่านอาจารย์ฉีหยวนของเขาว่าอย่าบอกท่านปรมาจารย์ ใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับเขา หลังจากที่ฉีหยวนครุ่นคิดในเรื่องนี้เขาก็เห็นด้วยอย่างจริงจัง ในช่วงสองสามวันถัดมาหลี่ฉางโซ่และหลิงเอ๋อกำลังยุ่งในขณะที่โยชินเสวียนหย่าและ จิ๋วจิ๋วก็กำลังช่วยงานกันบนยอดเขาหยกน้อยเช่นกัน หลี่ฉางโซ่สร้างกระท่อมมุงจากอีกหลังด้วยตัวเองในฮวงจุ้ยแดนสมบัติซึ่งอยู่ถัดจาก กระท่อมมุงจากของท่านอาจารย์ หลังจากที่จิวอูได้ยินเรื่องนั้นเขาก็ไปหาจิวซือและร่วมการสนทนากันเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากนั้นไม่นานฉีหยวนก็เฝ้ารออยู่ที่ประตูสำนักตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อรอคอยที่จะได้เห็นท่าน อาจารย์ของเขาและตั้งตารอทั้งวันทั้งคืน ในขณะที่หลี่ฉางโซ่แอบปรับเปลี่ยนการจัดเตรียมบางอย่างและตรวจสอบสิ่งที่เขาทำใน ยอดเขาหยกน้อยและหยุดการปรับแต่งรากฐานค่ายกล และในวันที่หกของการสร้างกระท่อมมุงจากหลังใหม่เสร็จสิ้นจิ๋วจิ๋วก็นั่งบนน้ำเต้าและบินมา จากยอดเขาพิชิตสวรรค์นางกำลังมากำลังมาแล้วผู้อาวุโสสองคนในสำนักได้รับปรมาจารย์ ของเจ้าแล้วศิษย์พี่ชีหยวนอยากให้พวกเจ้ารีบไปที่ประตูสำนัก ในเวลานั้นหลานหลิงเอ๋อซึ่งกำลังตกแต่งกระท่อมมุงจากและหลี่ฉางโซ่ซึ่งกำลังวาดภาพ อยู่ริมทะเลสาบต่างเห็นพ้องกันและไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ขับเคลื่อนเมฆและพาหลานหลิงเอ๋อไปประตูสำนักด้วยกัน หลินเจียงซานเหรินกลับมาจากมหาตรีสหัสโลกธาตุหากนางมาจากทิศตะวันออก นางก็จะ ผ่านมาทางตะวันออกของทะเลบุรพาสที่ที่เรียกว่าพรมแดนของโลก เมื่อไม่กี่วันก่อนสำนักตู้เซียนได้ส่งผู้อาวุโสสองคนไปยังพรมแดนของโลกเพื่อรอและพวก เขาก็ได้รับนางมาได้ในขณะนี้ ผู้อาวุโสทั้งสองคนไม่เพียงแต่ไปต้อนรับเท่านั้นแต่พวกเขาส่วนใหญ่ยังรับผิดชอบในการตรวจสอบตัวตนของนางและถามหลินเจียงซานเหรินเกี่ยวกับการกระทำของนางด้านนอกสำนัก เพื่อตรวจสอบว่านางถูกปีศาจหรือความชั่วร้ายครอบงำหรือไม่หรือมีเจตนาร้ายหรือไม่ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในนิกาย ดังนั้นฉีหยวนหลี่ฉางโซ่หลานหลิงเอ๋อจิวจิ๋วและจิวอูจึงรออีกครึ่งวันที่ประตูสำนักก่อนที่พวกเขาจะเห็นเมฆสีขาวลอยมาช้าๆจากทิศทางตะวันออกเฉียงใต้ บนก้อนเมฆนั้นผู้อาวุโสสองคนที่มีผมสีขาวยืนอยู่ข้างหน้าโดยมีร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ในเวลานั้นหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยท่าทางของเขาดูแปลกๆเล็กน้อยแต่ไม่ได้เอ่ยอะไรหลิงเอ๋อยืนเขย่งมองอย่างสงสัยแต่ขอบเขตพลังของนางต่ำเกินไปและพลังปราณสัมผัสรับรู้ของนางไม่อาจตรวจจับได้ในเวลานี้ หลังจากนั้นไม่นานพลังสัมผัสเซียนรับรู้ของชีหยวนก็พบร่างเบื้องหลังผู้อาวุโสทั้งสอง ชีหยวนตื่นตกใจแล้วรีบบินขึ้นไปต้อนรับพวกเขา ผู้อาวุโสทั้งสองล้วนมองหน้ากันและก้าวออกไปเพื่อเผยให้เห็นคนที่อยู่ด้านหลังพวกเขา นั่น นี่คือท่านปรมาจารย์ใช่หรือไม่หลิงเอ๋อเอียงศีรษะดวงตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ที่ด้านหลังผู้อาวุโสทั้งสองมิใช่ชายชราที่มีผมสีขาวและมีใบหน้าเหี่ยวย่น แต่กลับเป็นเด็กสาวที่สวมชุดกระโปรงหุ้มเกราะต่อสู้และถือดาบสีโลหิตเป็นรูปประตูใบหน้าของนางค่อนข้างสวยมีเสน่ห์ เด็กสาวหลี่ฉางโซ่เหลือบมองที่จิวอูในขณะที่จิวอูกระพริบตาและกล่าวด้วยน้ำเสียงยืนยันว่านี่คือปรมาจารย์ใหญ่ของเจ้าหลินเจียงซานเหรินเรียกขานว่าเจียงหลินเอ๋อหลี่ฉางโซ่ถึงกับเงียบงัน อันที่จริงรูปลักษณ์ภายนอกนั้นไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือหลี่ฉางโซ่สัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงในตัวเด็กสาวที่มีอายุหลายพันปีผู้นี้ นางเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมมากและเขาคิดว่านางอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนระหว่างความเป็น ตายมาก่อนจะสามารถฝ่าโซ่ตรวนของนางได้บัดนี้ นางอยู่ตรงกันข้ามกับพระสูตรนิรกรรมของสำนักตู้เซียนแล้วหลี่ฉางโซ่รู้ในทันทีว่าดาบยาวบนหลังของหญิงสาวนั้นเปื้อนเลือดและวิญญาณของสิ่งมี ชีวิตมากมายมีรอยแผลเป็นจางๆที่ลำคอขาวของนางซึ่งขยายไปถึงกระดูกไหปลาร้าของนางในขณะนั้นปรมาจารย์สาวน้อยไม่ได้แสดงท่าทีดุร้ายใดๆนางเพียงแค่มองไปที่นักพรตเต่าชราชีหยวนในขณะที่ดวงตาดุจดวงดาวของนางเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เมื่อเห็นชีหยวนที่ดูชราแล้วนางก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ นางอยากแกล้งศิษย์คนรองผู้นี้นัก ทว่ารอยยิ้มของนางเลือนหายไปอย่างรวดเร็วและค่อยๆขมวดคิ้วขณะที่นักพรตเต่าชราชีหวนเก่นลงบนเมฆแล้วตะโกนว่าศิษย์ชีหยวนขอน้อมพบท่านอาจารย์ขอรับ และทันทีที่ปรมาจารย์สาวน้อยกล่าวออกมาน้ำเสียงของนางก็ดังกระจ่างใสชัดเจน เจ้ารองเจ้าทำผิดพลาดระหว่างข้ามผ่านทันสวรรค์ได้อย่างไรเจ้ากลายเป็นเซียนจั่วได้อย่างไรแล้วเจ้าใหญ่อยู่ที่ใดเหตุใดนางไม่ออกมาหาข้าด้วย ชีหยวนอ้าปากแต่ไม่รู้ว่าจะเอ่ยอย่างไร ในขณะนั้นความยากลำบากกว่า แปดถึงเก้าร้อย ปีได้กลายเป็นความเจ็บปวดของเซียนจั่วที่พลุ่งพล่านอยู่ในหัวใจของชีหยวน ท่านอาจารย์ศิษย์ไร้ความสามารถหลักฐานเต๋าของข้าถูกทำลาย ดังนั้นข้าจึงทำได้เพียง เป็นเซียนจั่วเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นขอรับ ในชั่วพริบตานั้นอากาศภายนอกประตูสำนักก็ดูเหมือนจะเย็นลงไปในทันที ในขณะที่เจตนาสังหารแสนเย็นชาก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างของปรมาจารย์สาวน้อย นางคว้าด้ามดาบที่ด้านหลังด้วยมือเล็กๆที่มีแผลเป็นของนางแต่แล้วก็ค่อยๆคลายออกและวางมือไว้ข้างด้านข้างกายนาง เจ้ารองผู้ใดทำให้เป็นเช่นนี้บอกข้ามา